โอเค เดี๋ยวเราจะไปขี่รถเล่นกัน อันนี้เป็นเพื่อนใหม่ นี่คือเพื่อนใหม่นะครับ นี่ครับ แต่งแนวคาเฟ่ด้วย แฮนด์จับโช้ค ใส่ท่อ งานพี่ด็อปนี่นี่งานพี่ด็อปนี่ครับ นี่งานพี่ด็อปฟึบฟับ ประมาณนี้ชุลหุกหน่อยนะ เมื่อเช้าผมรีบออกมาไม่ได้เซตกล้องเลยครับ ก็เลยรีบบิดออกมาก่อน นัดกันไว้ 9:30 นที่โลตัสรังสิตครับ เดี๋ยวเราจะไปขี่รถเล่นกันที่อยุธยาครับ เป็นงานของโชว์รูม dealer ยามาฮ่าที่อยุธยานะครับ ผมคงจะเข้าคลิปแบบลวกๆหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปขี่รถเล่นกันเลยดีกว่าครับ
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop.
สวัสดีครับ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  ถึงแล้วครับผมนะฮะ25 มีนา นี่ครับ dealer ของ Yamaha เลยครับ นี่ครับผมนี่ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ นะครับ25 มีนามอเตอร์นะครับ dealer ของ Yamaha นะครับ นี่นะครับผมรู้สึกว่าจะถโลมีกล่องอยู่คนเดียวเลย <laughs> คนอื่นก็มาเท่ๆกันหมดแล้ว มีเรามีกล่องอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> นี่คันนี้สวย สีนี้สวยครับ
แค่คือว่าเดี๋ยวพอดีสั่งเบิกแล้วมันรอของนาน มันต้องเปลี่ยนของนี้ใหม่เพราะมันรู้อยู่แล้ว แต่แฮนด์เก่าอะงอเลยไงแฮนด์เดิมมันที่ให้มา ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นจับแฮนด์เลย เป็นจับโช้คไป
ใจไม่รักขี่ไม่ได้นะคาเฟ่เนี่ย ขอไว้ก่อน
แขนยังชาอยู่เลยดิ ผมไปกรุงเทพปราจีนปราจีนนครนายกกลับกรุงเทพวันเดียวเลย
โอ้โห ขนาดนี้ขี่ไปเขาใหญ่ยังร้องเลย
โคตรเพลินน้ำมันถังเดียว
โอ้คาเฟ่นี่ใจไม่รักขี่ไม่ได้จริงๆ
กลับมานี่ขาแขนชาเลยรู้สึกว่าแบบ
นี่ก็เป็น ตัวแทนจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่านะครับ ไอ้นี่แกฟิลาโน่ตัวใหม่ เย้ได้เห็นแล้ว เกือบดูไม่ออก <laughs> ต้องดูที่ไฟ signature เขาตรงนี้นี่ บ่งบอกว่าเป็นตัวใหม่แล้วก็ไฟเลี้ยวได้เป็น LED แล้วนะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ย ก็จะมีความ คล้ายกันอยู่นะ มีความคล้ายกันนะครับ เหมือนจะโอ้โหแทบจะเหมือนอ๋อไม่เกือบโครงเดียวกันแต่ว่าตัวใหม่มันจะมีคำว่า Grand Filano มาตรงนี้นี่นะครับ สวยดีฮะ เดี๋ยวเราจะเตรียมออกเดินทางกันแล้วนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วก็แวะพักผ่อนกันนะครับ อันนี้พี่คนนี้มาจาก สระบุรีนะครับนี่ครับก็มาร่วมขี่รถเล่นในวันนี้ด้วยนะครับโอ้โหพี่คนนี้เขาเดินทางเที่ยวเลยนะครับ ปีใหม่นี้เตรียมที่จะขึ้นเหนือด้วยนะครับ นี่ครับ มีเพื่อนใส่กล่องแล้วนะครับ ไม่เขินแล้วนะครับ นี่ครับผมนะครับพี่เขามีกล่องข้างด้วยนะนี่นะครับ ใส่ของได้เต็มที่เลยนะครับคันนี้นะครับ สุดยอดจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะไปในจุด ที่2กันต่อไปนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าไม่รู้ว่ามีกิจกรรมอะไรรออยู่บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเค
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking 6 shots till I'm feeling okay.
สั่งผัดกรอบ ใช่
ต้องติดตอนติดก่อนจะเดินทางออกนอกพื้นที่ไม่ได้เลยเดี๋ยวไปโรงพักได้เลยก็ได้ครับ
กรอบ ได้
เรื่องป้ายทะเบียน
ติดไม่ได้เพราะเขาไม่ได้อัด
ก็เดี๋ยวให้เขาออกใบสั่งไปก็ได้
เป็นแผ่น เขาก็ต้องสัก5 เดือน
แสดงหลักฐานตัวรถไป
นั่นน่ะเขาก็ต้องรอให้เรารอ
ปกติถ้า5 เดือนต้องมีใบแดงแผ่นป้ายให้เรา
เขา คิดอยู่ มีผมมีในไลน์ด้วย
ไม่ได้ดูเรื่องข้อก่อนแล้วกัน
ได้ครับพี่นำไปเลยครับ
นะ เดี๋ยวกลับไปให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขับตามไป
เดี๋ยวกลับไปให้ครับ เดี๋ยวกลับไปให้
ได้
เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้หรือซ้อนผมก็ได้แล้วแต่
เดี๋ยวขับตามไปดีกว่าง่าย
เดี๋ยวกลับไปให้ครับ ท่อดังที่นี่ไม่ขับครับ
กว่า
เดี๋ยวต้องให้พี่ตำรวจขับนะครับแล้วเจ้าของเลยถ้าห่วงซ้อนตำรวจไปครับ
นะเพราะที่นี่ตามสั่ง โบราณสถานเขาไม่ขับอยู่แล้วเรื่องท่อนะครับ
เขาบอกป้ายทะเบียนกับพ่ออยู่
เดี๋ยว รถไฟก็ลองวัดดูไงผมยังไม่ได้บอกว่าท่อดังแต่ถ้าต้นเห็นเป็นป้ายทะเบียนกับท่อเพราะท่อคนอื่นมาเงียบเลยว่ามันมาคนเดียวไงดังมากกว่าคนคนเดียวก็เลยต้องวัด
อ่า ที่เขาขับใครมามันก็ท่อดังอยู่แล้ว เอาแบบพี่ซ้อนมากับผมก็ได้มา
เดี๋ยวขับให้ เดี๋ยวขับให้ครับเดี๋ยวขับให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขับเองผมขับเองดีกว่า
เดี๋ยวขับให้ครับเดี๋ยวขับ เดี๋ยวขับให้ครับ
ไม่เป็นไรผมไม่ห่วงรถผมพี่ซ้อน
งั้นเดี๋ยวผมยันให้ถ้างั้นกุญแจเก็บก่อนเดี๋ยวผมยันให้
เฮ้ยพี่
เดี๋ยวผมยันให้ ถ้าพี่งั้น
ไม่ต้องดึงกุญแจรถผม
ไม่งั้นลงพี่ลงงั้นพี่ลงก่อนเลยลงจากรถ
พี่ไปกันก่อนก็ได้ครับ ไอ้หนุ่มอยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอยู่ด้วยกันก็ได้
ไปไหม
ได้ไอ้หนุ่มอยู่ไหน
ไม่เป็นไร
ตำรวจเขาบอกว่ารถกูท่อดัง
เดี๋ยวตามไปโรงพักก็ได้นะถ้าเขาไม่ติดตามเอาคันที่ผมเกี่ยวเข้าไปนะครับ
แต่ว่ามันไม่ได้ดังนะท่อ
เดี๋ยวกูไปสอนอดีกว่า ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ดีนะรถกูท่อเดิม รถใช้งาน
เนี่ยพี่เราเนี่ย
เรื่องมันเป็นอย่างนี้
5,000 รอบพอ บอกเข้าที่ดัง รอบเดินเบาที่90กว่าเดียวแล้ว เกินนะครับ
เกินเท่าไหร่อะพี่
5,000 รอบนะครับเกินไง95เกิน
ผมขออนุญาตปิดเสียงนี้ต่อแล้วกันนะครับ ไม่อยากให้เกิดบานปลายนะครับ เอาเป็นว่ารถคันนี้นะครับยังไงก็มีความผิดฐานไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ดีครับ เถียงชนะเรื่องท่อไปยังไงก็โดนใบสั่งคดีเรื่องไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ดีนะครับ เอาเป็นว่าผิดก็ว่าไปตามผิดแล้วกันนะครับ
พี่ณัฐนันเป็นเสื้อไซส์ XL นะคะ
ร้านลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ย ดิฉันไม่แน่ใจนะว่าฝั่งตรงข้ามที่สวมใส่เสื้อสีดำด้วยนะคะเสื้อสีน้ำเงินนะคะคือทีมงานเราทั้งหมดแต่ถ้า
อ๋อ
ครอบครัวยามาฮ่าท่านไหนนะคะ รู้สึกแบบเอ๊ะไม่อยาก ไม่บอกเป็นอาจจะเป็นสุภาพสตรีเนาะอาจจะเขินอายมาบอกหนูค่ะเดี๋ยวหนูจะเป็นสื่อกลางบอกพี่เขาให้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะเราจัดหนักจัดเต็มดูแลทุกท่านด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ เมื่อกี้ถามถุงมือไปแล้วรอบนี้ไหนมีท่านไหนที่ไม่มีหมวกกันน็อกไหมคะทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสาร มีไหมคะมีไหมมีไหม เดี๋ยวเราจะได้เตรียมให้ค่ะนะคะ หมวกกันน็อกต้องมีชิวหน้าด้วยนะคะ มีไหมคะมีไหมไม่มีเนาะไม่มีค่ะนะคะน่ารักมากๆเลยจริงๆนะคะวันนี้ทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเรา55 ChillRide นะคะนี่คือแฮชแท็กนะคะแฮชแท็กได้เลยนะเพราะว่าเวลาเราเข้าไปดูรูปเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นแค่เราคนเดียวถ้าแฮชแท็กเหมือนกันเราจะเห็นทุกๆท่านนะคะทุกแอดเฟซบุ๊กนะคะไปเป็นเพื่อนเพื่อติดตามนะคะกิจกรรมต่างๆนะคะหรือว่าจะมีครบทุกท่านนะ คะเตรียมตัวมาอย่างดี
แทนตัว
นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่ตอนนี้ถ่าย
300 ที่เขาพูด
อืม
ภาพได้นะคะ
เพราะว่ามัน
ถ่ายภาพกันก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราพอเราเดินทางเนี่ย
เหมือนแบบว่า เขายังไม่ผลิต
เราจะงดการถ่ายภาพนะคะ แต่ว่าถ้าไปถึง
ผมว่าน่าจะคำนวณไม่พอ
สถานที่ที่เรา แวะทำกิจกรรมถ่ายได้เลยนะคะแต่ถ้ารถโดยสารอยู่นะคะขับขี่อยู่
น่าจะไม่ทัน ผมว่า น่าจะเป็น 400มั้งผมว่า
รบกวนนะคะไม่ถ่าย
อ๋อ
เออเพราะว่า
ภาพนะคะเพราะว่าเราเป็นห่วงนะคะ
CB 300 ออกแล้วไง
ป้องกันนะคะการเกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วก็
ครับ
ใช่เพราะว่ายังไงมันต้องแข่งกันอยู่แล้ว
ทรัพย์สินของทุกท่านเสียหายนั่นเองค่ะ
160วิ่งได้166มั้ง CB 300อ่ะ
เขาใช้สายคลัตช์ของรุ่นไหนเนี่ยไม่ใช่ของเดิมเนี่ย
ไม่ เขาเปลี่ยนนะเนี่ย
ใช่
ตอนนี้นะคะถ้าท่านไหนไม่ได้ติดภารกิจแล้วนะคะประจำรถได้เลยค่ะ
เพราะว่าผมก็มีปัญหาเรื่องสายคลัตช์ตึงอยู่เหมือนกันเลยอยากรู้ว่าเขาใช้ของอะไร
ประจำรถได้เลยนะคะ
ผมจะยกแล้วแต่ว่าสายคลัตช์ตึงเมื่อวานขนาด
เผื่อจะถ่าย
ใช่
ร้านที่เก่งนะ
รูปนะคะ
อ่าฮะ
ร้านเขาเก่งของผมเลยไม่ลงผมเลย
เผื่อจะ เซลฟี่นะ
อ่าฮะ
เอาเป็นเหมือนเดิมเลย
คะหรือใครที่มาเป็นแก๊งอย่างอยุธยาอย่างเงี้ยค่ะนะคะถ้าอยากจะถ่ายรูปรวมกันนะคะ
อ่าฮะ
นี่เขาเปลี่ยน
ไม่มีใครถ่ายให้ก็บอกทีมงานได้นะคะ
นะเนี่ย
อืม
อันนี้ให้ประจำรถก่อนนะคะ
อ่ะเราเตรียมตัวเดินทางกันดีกว่า
ร้านลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะคะค่อยๆขับไปอย่าลืมชิวหน้านะคะปิดชิวด้วยนะคะปิดชิวด้วยปิดชิวด้วยนะคะจะได้ปลอดภัยนะคะทุกการขับขี่ได้ทุกท่านนะคะ ปิดชิวด้วยนะคะ
เดี๋ยววางไว้ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวต้องดูหน่อยว่า
มันแน่นไหม
ถ้ามันไม่แน่นใช่น้ำมันมันจะเสียมันจะดัง มันจะเปื้อนเครื่องเทศเลยครับ
ใกล้เคียงสุดแล้วนะ
ใกล้เคียงสุด
ไม่ได้
เออ
ก็ยังผมดูดี
ชิมได้นะครับ
ชิมเลยครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหลืมเลยที่รถมีถุงอยู่
นั่นนี่เป็น นี่เป็นไส้นี่เป็นไส้
ใช่ค่ะ
ส่วนผสมครับ
อันนี้คืออะไรครับเครื่องเทศ
ผงกะหรี่
ผงกะหรี่
อายะให้พี่ออกมา
อ๋อนี่คืออย่างต้องตวงประมาณนี้
ผมไม่ได้ดูวิธีทำตอนแรกซะด้วยสิ
อันอื่นพอจะได้นะครับ แต่ไอ้นี่ครับ
ใช่
ไอ้นี่ครับไอ้บิดบิดเนี่ยครับ
ใช่ใครก็ทำได้
บิดบิด บิดบิดเนี่ย บิดไม่เหมือนเขาเลย
เดี๋ยวหนูขึ้นให้
อย่างนี้ต้องใช้ความชำนาญ
ใช่ครับชำนาญ บิดบิดได้อยู่แต่ไส้มันจะรักครับ บิดพอจะแบบเหมือนหน่อยเดียว
อร่อยครับ
หน้ามากางเป็นเนาะ
แล้วก็อันเนี้ยมันเพิ่งโดนทีหลัง ครับ
สุดยอด ทำสวยมาก
สุดยอดเลย
ทำเหมือนเขาน่าแต่ไส้แตก
หัวหอมเยอะ
สุดท้ายนะไส้แตก
ๆหัวหอมอร่อย
โอ้โห
เนี่ย มันจะเหมือนเขาอยู่ใกล้ๆแต่ไปอีกหน่อย
ยากเหมือนกันเนาะ
มันบีออกแล้วก็แตกเลย
เอาเหรอมันเพราะถ้าแก้ก็คือไม่ได้แล้ว
เขาต้องปั้นต้องรีดใหม่
เพราะมันเหมือนมัน
ง่าย
ของเราอยู่ไหน
ยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือมาอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้อย่างนี้อ่ะแล้วก็อย่างนี้
มงกุฎ
ก็ไม่ได้อยู่ดีนะ
พี่เริ่ม
ขออนุญาตนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
พี่นะ เดี๋ยวถ่ายรูปตรง
เริ่มตอนอันนี้จะเสร็จแล้ว
มงกุฎมงกุฎ
พี่กูหัวเราะ
ไม่เอา ไม่เอาผมอาย ยอมรับไม่เป็นจริง
เออไม่ได้จริงๆว่ะ เหมือนจะง่ายนะแต่ไม่ง่ายนะ
ประแจอะไรพอเป็น
ทำดูเขาทำง่ายนะแบบพอมาทำเอง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพราะแบบ
เดินหน้า
ใจเย็น
พี่เขาเนี่ยเขาแก้เขายังแก้ได้เราทำเขาเสียอีก
ใช่ใช่
ไปนะ
นี่เขาชินเขาชินกับพวกเราแล้ว
เขาบอกว่า เจอเพี้ยนกว่านี้อีกเขาบอก
เขาชินกับพวกเราแล้ว
เขาบอกเขาเจอโหดกว่านี้ปั้นมาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
ไม่จะซื้อไปมัน
ที่บอกว่าถ้าสูตรที่นี่ก็คือต้องมีกินกับอันนี้ใช่ไหมฮะเพราะส่วนใหญ่เราจะกินเพียวๆเลย
ใช่อันนี้มันจะแบบว่าชอบหวานชอบเปรี้ยวอยากจะเผ็ดอยากจะหอมหอมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนรสชาติได้
ครับ
หอมเครื่องแกงเอ้ยหอม กะหรี่
ผมขออนุญาตหนึ่งชิ้นอันไหนไม่ร้อนไม่รู้อันนี้
ชิมได้เลยค่ะ
อันนี้นะอันด้านล่าง
ไล่ๆกันเลยครับ มันยังร้อนอยู่เพราะว่ามันเทศมันจะร้อนนานครับ
โอ้
มันร้อนมาก
หักครึ่งก่อน แล้วก็เอาน้ำ
ผักครึ่งละเทศ น้ำจิ้มอะพี่
น้ำราด
เออผมไม่เคยกินแบบน้ำจิ้มแบบนี้นะ
ยกเลยก็ได้ค่ะ
นะครับ
เป็นไรบ้าง
กินแตง ครับ
อร่อยครับยอมรับ ตัวนี้ตัวเผ็ดเข้า
โดนอะไรโดนพริกเหรอพี่ มีให้กินตั้งเยอะไปกินพริกดูที่คนเรา
เออมันลดเค็มจากมือตัวเองได้บ้าง
อ๋อครับ งั้นเดี๋ยวพี่ไปเค็มต่อตรงนู้นนะบัวลอยพี่ได้เค็มแน่ แต่บัวลอยอร่อยพี่ต้องไปกิน
นิดหน่อย
อ๋อลูกนี้ทอดเลยได้ไหมฮะเอาไม่ได้ครับ
มันจะไม่สุก
<laughs> ข้างนอกสุกข้างในยังเป็นแป้งอยู่เลยใช่ไหมฮะอ๋อครับ
ไปเลี้ยงอันนี้ของพี่ค่ะ
อ๋อ
บัวลอย
ครับ
นี่ในตัวอะไรนะ
ไข่ครับใช่ไหมฮะ
บัวลอย XSR
อ๋อครับ
มันไม่เป็นรูปรถแล้ว
มันไม่เป็นรูป
ได้เลยค่ะ
อันนี้มีบัวลอยอยู่เหรอครับ
มีค่ะ
โอ้
มีอยู่ข้างล่าง
ดีจังเลย อ๋อนี่ช้อน
ใช่ค่ะ
นี่ครับขออนุญาตชิมหน่อยนะครับ
ชิมได้เลยค่ะ
ไม่พอชิมมาทำไงครับเนี่ย
ได้ค่ะ
โอ้โห
เติมอันนี้ได้เลย
ลิ้นผมรับรสช้ามากเลยนะไม่พอชิมเลยเนี่ย
ถ้วยแรกไม่พอถ้วยสองถ้วยสามได้เลยค่ะ
สักพักหนึ่งก็นั่งเงียบนั่งหลับแล้ว กินหวานมานั่งหลับเลย
มีกะหรี่พับอีกนะคะ
โอ้ไปเล่นมาแล้วครับ เล่นมาแล้วครับ โทษครับครับครับ งาน XSR 155 Day นะครับ รวม ไว้ เพียบเลยนะครับ ทั้งรถเดิมรถแต่ง มากันเยอะเลยก็ดีครับยามาฮ่าจัดกิจกรรมสนุกดีครับ ได้ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆมากขึ้นนะแลกเปลี่ยนแนวทางการแต่ง แชร์กันเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากได้ครับผมก็เลยมางานนี้เพราะผม อยากมาแลกเปลี่ยนข้อมูลการแต่งรถของแต่ละคันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเราสนใจตัวไหนเราก็สามารถที่จะสอบถามนะครับขอคำแนะนำจากเขาได้เลยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆผมเล็งชิวตัวนี้ไว้อยู่นะครับปรึกษาเจ้าของรถเอาไว้แล้วนะครับพี่เขาบอกว่าตัวนี้ดีนะครับไม่ปะทะลมจนเกินไปแล้วก็นะครับบังลมได้ดีเลยนะครับไม่โดนอกนะครับก็จะเข้าในระดับหมวกพอดีแล้วก็ไม่กินแรงลมด้วยไม่กินกำลังรถด้วยนะครับถือว่าน่าสนใจ ราคาก็ไม่แพงด้วยหลักร้อยเองนะครับ นี่นะครับ แก๊งกันมาหลากหลายเลยครับผมนี่ฮะ
ประชาสัมพันธ์
เกิดสังคมครับ
ครอบครัวยามาฮ่านะคะ มาแล้วนะคะนั่งได้ตามอัธยาศัยเลยเว้น
ให้ฉันรู้ทีนะเธอ
ผมเรียนภาษาไทย2 เดือน
ภาษาไทย2 เดือนเองเหรอ
2 เดือน
เก่งมากเลยนะ
ผมเรียนภาษาไทยที่ สถานีเพลินจิต
สถานีเพลินจิต ไม่ได้เรียนที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงนะไม่ใช่
ญี่ปุ่น
ไทยญี่ปุ่นดินแดงไม่นะเขาไม่เข้าใจ คุณทำงาน ที่ทำงานอะไรครับ
ทำงาน ภรรยาทำงานที่
อ๋อ
เพราะว่า เรา
ครับ
มาเมืองไทย6 เดือน
6 เดือน
ก่อน
โอเคโอเค ชื่ออะไรครับ
ชื่อเท็ด TED ชื่อผมชื่อ
ใช่ใช่
ผมชื่อเท็ด T E D เท็ด
เพชร TED
เท็ด
เทสเทสภาษาญี่ปุ่นเหรอ
ภาษาญี่ปุ่นเทสโอ T E
เทสึ
เทสโอ
เทสึโอ เทสึโอเทสึโอซัง อ๋อแต่ว่าอยู่เมืองไทยเรียกเทส
Yeah,
ที่เพื่อนเพื่อนเรียกเทสที่เมืองไทย
ที่เมืองไทย
เรียกว่า
ผู้ นาย
นาย
อ่า
ซาโจซัง เรียกซาโจเหรอ
ซาโจซาโจ
คนไทยเรียกคุณว่าซาโจเพราะคุณเป็นบอส ใช่ไหม
ไม่มีบอส
คุณไม่ใช่บอสนะ
ผมมีบอสภรรยา
อ๋อ โอเคโอเคมีบอสเป็นภรรยา อยู่เมืองไทยนานแล้วเนี่ยรู้เลยรู้พวกนี้ด้วยใช่ไหม
เมียคือใหญ่ที่สุดในบ้านอะไรประมาณนี้
ใช่ไหมคุณแต่งงานแล้วเนี่ยใช่ว่าเขาแต่งงานแล้ว คุณอยู่ที่ญี่ปุ่นคุณอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
อิจิชิกะ
อิจิชิกะ
I mean อิจิ
อิจิชิกะ อ๋อโอเค จังหวัดหนึ่ง โอเคไม่เป็นไร
ดับ
โตเกียวเหรอ
ดับแล้วพี่
โตเกียว
โตเกียว
ไปเรื่อยก่อนไปเรื่อยก่อน
โตเกียว city
จากบ้านคุณไปโตเกียวกี่นาที
โตเกียว
กี่นาที How many
ดับ
Train
ทำไงกดเปลี่ยนว่า
ดับ
พี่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 
ดับ
ดับ
อ๋อมันเป็นสกรีนเฉยๆ
อ๋อสกรีน
แค่แตะมันจะติดต่อแต่มันอัดอยู่ ไม่แค่เรากดที่หน้าจอมัน
อ๋อโอเค
แต่มันอัดอยู่แต่ไม่รู้ว่าดูดเสียงหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าไม่ได้ใส่ไมค์
ครับ
ถ้าใส่ไมค์นอกมันอาจจะดีขึ้น อันนี้มันจะเก็บบรรยากาศหมดเลย
น่าจะแบบว่ากลับหรือเปล่า
เขายกรถกลับกันแล้วเหรอ
คุณ
แบบบางคนกลับแบบว่านั่งรถกลับเดินทางไกล
เขาเรียกว่าอะไรนะเช่ามอเตอร์ไซค์
แต่ว่าตัวยังอยู่แล้วเอารถกลับแล้วอะไรเงี้ย
แล้วคุณก็ walk in ที่อีเวนต์
บางคนขี้เกียจขับกลับ
เดินเข้ามาที่นี่
ที่นี่
ใช่เพราะคุณชอบมอเตอร์ไซค์
อยากคนจอมอเตอร์ไซค์
ก็เลย
วันนี้ ยามาฮ่าอีเวนต์
อีเวนต์
ผมดูเฟซบุ๊ก
อ๋อ Facebook
ผมคิดว่า
ชอบแรลลี่
สนุก
สนุก have some fun อ๋อโอเค โอ้เลยผม
ผมจะซื้อ มอเตอร์ไซค์
นี่นะ
XSR
ว้าว
155
155ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไรสั่งอะไรนะ
เป็นไงคะ กลับมาถึงทางที่ตั้งและสภาแคมป์ของเรานะคะ ก็ตอนนี้ให้ทุกท่านพักผ่อนนะคะ ตามอัธยาศัยสักครู่นึงเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ที่โต๊ะนี้มุกมาโต๊ะนี้ดีกว่านะคะเราจะได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ นะแล้วก็วันนี้นะคะก็อย่างที่บอกค่ะกิจกรรมของเรารุล่วงไปด้วยดีนะคะ ตั้งแต่ช่วง เที่ยงนะคะที่เราไปรับประทานอาหารค่ะนะที่ร้านนะคะบอกเลยว่า พอไหมคะพอไหมคะ ตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงนี้โต๊ะนี้ก็ได้ค่ะ
สนใจใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เรา
ให้พี่เขาดูแลให้นะคะกี่ท่านคะ6ใช่ไหมคะ
แล้วเราก็ connection กัน แล้วไว้มีโอกาส อีเวนต์ ก็มา enjoy to fun
ลูกค้าเรานะคะทะเบียน 6948อ๋อ8 8948นะคะเรียนเชิญค่ะขยับรถนิดนึงนะคะขยับรถนิดนึงนะคะ
ผมชื่อตั๊ก
8948นะคะ ขยับรถค่ะ
nickname
แล้วก็น้ำเปล่านะคะน้ำอัดลมบริการได้เลยนะคะ อยู่ที่ถังสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ท่านไหนที่คูปองยังเหลืออยู่นะคะ สามารถนำไป แลกเครื่องดื่มได้นะคะ ที่บริเวณ
โคล่าครับ
ของทุกท่าน
โคล่า
โคล่า
บาร์บีคิวนักเก็ต ทานได้เลยนะคะ ส่วนอาหารเนี่ยเดี๋ยวเรารอสัก17 นาฬิกาตอนนี้เรียกได้ว่าเรียกน้ำย่อยกันไปก่อน
ตั้มครับผมชื่อตั้มตั้มสั่ง ตั้มสั่งตั๊กสั่งตั้มตั๊ก ชื่ออะไรฮะ
คิวพี่
คิว
เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับ หมวกกันน็อกนะคะ
อายุ
อยากจะรู้เหลือเกินว่าในที่นี้เนี่ย ใครที่ ทำบัวลอยลูกใหญ่ที่สุด
No, ไม่หรอก
นะเราเป็นปกติเขาทำเป็นบัวลอยธรรมดาแต่เราทำเป็นบัวลอยแบบจัมโบ้กินสี่ลูกคืออิ่มเลยนะคะ
ลูกสาว
ว้าวอ๋ออยู่ที่
โอเคนะคะ
ว้าวน่ารัก
บาร์บีคิว คุณพี่ได้บาร์บีคิวหรือยัง สั่งไว้ก่อนไหมที่แจกไปช่วงเช้า3คูปองด้วยกันนะคะก็เรียนเชิญเลยนะคะ อันนี้ไม่ค่อยหิวใช่ไหมคะ ไม่ค่อยหิว ใช่ไหมไม่ค่อยหิวเลย ไม่ค่อยหิวเลยใช่ไหม ไม่หิวเลยนะ
โอเคขอบคุณมาก
คุณพี่บอกไม่ค่อยหิว
จบแล้วครับสำหรับทริป XSR ChillRide นะครับทริปนี้เป็นทริปแรกของผมแล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับได้เพื่อนใหม่เพียบเลยครับยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมคลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวไหนอีกฝากติดตามด้วยนะรอชมด้วยนะครับผมไปแล้วครับวันนี้ต้องขี่กลับบ้านค่ำคนเดียวเลยครับเพราะว่ากลับคนสุดท้ายเลยครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยครับไปแล้วครับสวัสดีครับผม